กาลครั้งหนึ่งเจ้าหญิงขอความช่วยเหลืออัศวินผู้กล้าหาญไปเจอกับ คนยากไร้แล้วเอาชุดเกราะไปแลกกับถุงนั้น แต่ก็ได้แมวมาเป็นคู่หู จบ แค่นี้นะ มา สวัสดีทุกคนผมคือผู้กล้านะ และนี่ก็คือเจ้า เหมียวน้อยของเรา <laughs> เราจะไปช่วยเจ้าหญิงกัน มา stage ที่2เฮ้ย จัดการมันแมวเหมียว นี่แน่ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อช่วยเจ้าหญิง จัดการมันแมว ไป stage ที่3ผมมาช่วยแล้ว นี่แน่ โอ้ยนักรบผู้กล้าหาญ เอาชุดเกราะไปแลกกับแมว สุดยอดอะไรอะ คืออะไรอ๋อคูณ2เหรอ นี่นะ เอา อะไรเนี่ย คืออะไรอะ อ๋ออัพความแข็งแกร่ง ไม่มี skill ด้วย อัพอันนี้ดีกว่าอัพ body กับอัพกันฟัน มันจะได้แรง มีชุดเกราะด้วยปะ โอ้ยชุดเกราะก็แพงยัง <laughs> เฮ้ยไปดิไหน ตอนนี้เรา อยู่ไหนเนี่ย <laughs> อ๋อยังอยู่ใน stage ที่1นี่แน่ นี่แน่ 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 ไป stage ที่3อ่ะ ที่1 <laughs> ที่1เหรอ นี่แน่ นี่แน่ คืออะไรเนี่ยโอ้ยความเร็วเหรอโอ้โห เร็วไปไหนเนี่ย นี่แน่ Rider Kick <laughs> โอ้โหเร็วจัดจัดการมันแมวเหมียวทำอะไรแมวเหมียว สวยสวย โห เร็วไปไหนเนี่ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ จัดการมันแมวนี่สวย Rider Kick โอ้โห โหดไปไหมเตะทีเดียวหายเลย เกมนี้ไม่มีเสียงอ่ะไม่หนุกเลย แต่ก็ดูเพลินดี <laughs> จัดการมัน นี่ นี่ <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ยปลาหมึกเหรอ Rider Kick <laughs> เอ้า มีลูกน้องด้วย ตายไหมเนี่ย เราว่าเราตายก่อนนะเนี่ย จากการมันแม่แมวสวยโอ้โห เราตายแล้วแหละดูทรงเอะ พาพี่กลับบ้านที นี่ไม่รู้คืออะไร <laughs> เฮ้ย ซื้อเกราะดิ มีตั้ง100 บาทนะ นี่ ไหนอะชุดทำไมไม่ใส่ นี่ เรามีชุดแล้วไปกันเจ้าเหมียว <laughs> เอาให้รอดก่อน <laughs> ยังงงอยู่เลยเกมเล่นยังไงเนี่ย นี่แน่นี่แน่ เกมไม่มีเสียงเหรอ <laughs> เป็นเกมที่แปลกมาก นี่แน่นี่แน่ สวย เจ้านั้นเหมียว <laughs> เหมียวพัน เอามัน เอามัน เดอร์คิก stage ที่3ตีมันน้องเหมียว ตีมันน้องเหมียว เหมียวพัน Rider Kick <laughs> เหมียวพัน ต่อยมัน สวย <laughs> ทำไมมันเบาอย่าง Rider Kick <laughs> เหมียวพัน สวย จะรอดไหมเนี่ย เลือดยิ่งน้อยอะ เหมียวพัน สวย เอามัน อี เฮ้ย น้องเหมียวคูดาวช้า อันนี้เก็บ Rider Kick ไว้เนี่ย ถ้ารอดนะ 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 รอดด้วย Rider Kick <laughs> ตายเหมือนเดิม <laughs> เกมอะไรวะเนี่ย โอ้โห ให้อัพยังไงอีกเนี่ย เพิ่มเลือดหน่อยแล้วกัน เลือดน้อยเหลือเกิน รีใช้ดาบ เราไม่ใช้แล้ว อันนั้น แล้วก็เอาโล่ด้วย เปลี่ยนโล่ โล่เก่าแล้ว มา เปลี่ยนอาวุธแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไร ไปกันเถอะเจ้าเหมียว ด่านแรกเนี่ยยังไม่รอดเลย <laughs> นี่ โอ้ย นักรบผู้กล้าหาญ ยังงมเลยเอ้ยไม่ใช่ยังงงไม่ใช่ยังงม ไม่กดก็จะดับอีก stage ที่3ยังไม่ไปไหนเลยกับ stage ที่3เจอดาบติดขี้ ดาบติดขี้ ไอ้นักรบเอ้ย มึงไม่น่าเอาชุดเกราะไปแลกกับเหมียวนี่เลย โอ้ยกูปีศาจจะตาย กูว่ากูตายก่อนละ ก็ตอนนี้ยังตายนะ หยุดเลย <laughs> จบคลิปเลยก็ ยังตายอ่ะจบคลิปเลย เราโหลดเกมอะไรมาเล่นเนี่ย ยังงงกับตัวเองอยู่เลยโหลดเกมอะไรมาเล่นวะเนี่ย ดาบติดขี้ ดาบติดขี้ มา stage ที่5ไม่รอดตรง stage ที่5นี่แหละ การมันเหมียวน้อย ดาบติดขี้ ดูดิดูหน้าปีศาจดิ หน้าปีศาจแบบไม่โหดอะแต่ตีแรงอะยังงงอยู่เลย ดูหน้าปีศาจดิ นี่นี่นี่แน่ นี่นี่นี่แน่ นี่แน่ Rider Kick โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยด่านที่6เนี่ย นี่นี่นี่แน่ โอ้โหแทงทีนี่เกือบตายอะ แล้วยังงงอยู่เลยมันตีถึงได้ไงเนี่ยแขนก็สั้น โอ้โห แรงไปไหนเนี่ย เอาตัวนี้ให้ตายก่อน เอาหนึ่งตัวให้ตายก่อน Rider Kick <laughs> stage ที่7แล้วมา เราต้องรอดนะ ดูดิมันตีค่อยๆอ่ะแต่มันแรงอ่ะ ยังไม่รู้เลยมันโหดตรงไหนเนี่ย โอ้เยอะจัง ดาบติดขี้ ดาบติดขี้ จ้วง จ้วง จะบอกว่าตายน่ะ Rider Kick โอ้ย จบ